ใหญ่ครับ ท่อใหญ่
ท่ออัดท่อเล็กท่อดูดท่อใหญ่
ถ้าน้ำแข็งเกาะที่ท่อเล็กนี้
ท่อเล็กท่ออัดท่อดูดท่อใหญ่
แสดงว่า น้ำยาน้อยน้ำยาต่ำกว่าเกณฑ์น้ำแข็งเกาะที่ท่อใหญ่
สกปรก
สกปรกพัดลมคอยร้อนคอยเย็นถูกไหมครับ แอร์ที่ผมมาทั้งหมดตัวนี้เป็นแอร์เขาเรียกแอร์แบบ fixed speed fixed speed นะครับ fixed speed ไม่ใช่มิเตอร์เดี๋ยวมิเตอร์อยู่ในนู้นเดี๋ยวเขาหน้าก่อนนะครับเขาหน้าจะมาแกะเพราะนั้น fixed speed จะล้างง่ายกว่าทำไมอ่ะข้อควรระวังน้อยแต่เป็นอินเวอร์เตอร์ มันมีปลอกวงจรอิเล็กทริกอยู่ในนี้ ต้องห่อล้างได้เหมือนกันไหมล้างได้เหมือนกันแต่มันครับใช้เวลามากกว่าเดิมนะครับใช้เวลามากกว่าเดิมมีข้อควรระวังมากกว่าเดิม ตามมาตรฐานการล้างจริงๆล้างแอร์ทั้งหมดถูกไหมครับต้องแกะฝาบน แกะฝาหน้า ถอดพัดลมยกออก เพื่อไหมครับฉีดแผงมาทั้งนอกและใน ฉีดไปเรื่อยๆจนกว่าไหมครับน้ำจะใสปิ๊ง แต่ส่วนมากบางทีช่างล้างไหมครับ
ฉีดข้างหลังอย่างเดียว
ฉีดหลังอย่างเดียวไหมครับฝุ่นผงบางทีอาจจะไปกองอยู่ข้างหน้า มันก็ไม่ได้ช่วยประสิทธิภาพวิธีที่ถูกต้องคือ ฉีดทั้งนอกและในถ้าฉีดควรจะฉีดนอกหรือในก่อน
ใน
คิดว่า ในออกนอกใช่ไหมครับ
ฉีดข้างในก่อน
ส่วนมากฝุ่นผงมันจะเกาะอยู่ด้านหลัง
ฉีดข้างในก่อน
ถ้าเราฉีดในก่อนมันได้กระเด็นออกไปส่วนหนึ่งอาจจะไม่หมดครับแล้วฉีดนอกเข้าไปฉีดซ้ำไปมาจนกว่านะครับสะอาดทั้ง สองด้านสะอาดทั้งสองด้านคอยเย็นก็เหมือนกัน ก็ต้องฉีดทั้งนอกและในแต่ส่วนมากแล้วคอยเย็น มันจะถอดยากเพราะไหมครับมันติดเขาเรียก ติดตัวมอเตอร์ตัวเขาเรียกกรงกระรอก ซึ่งตัวนั้นถ้าเป็นของยี่ห้อมิตซูก็ตัวหลายบาทตัวนั้นคือเป็นข้อควรระวังมากๆถ้าตกหักไปคีบหนึ่ง ไปไหมครับมันจะแกว่งหรือมีเสียงดังมากๆเขาเรียกกรงกระรอก ก็คือจะอยู่ในตัวนี้
พงกระรอก
ข้อควรระวังอันแรกเวลาเราจะล้างแอร์ที่คอยเย็น
พงกระรอก
ทุกยี่ห้อจะคล้ายๆกันก็คือ เวลาเปิดฝาเขาเรียกฝาหน้า สังเกตให้ดีแต่ละยี่ห้อจะมีเหลี่ยมจากมุมนิดนึง นะลองไปคาดูทุกยี่ห้อมีแน่ๆงั้นเวลาเปิดวิธีถูกต้องคือ จับทั้งสองข้างไหมครับ ขึ้นพร้อมกัน จริงๆแล้วผมจะล้างแหละแต่ผมเก็บไว้พวกเราเห็นว่ามันถ้ามันสกปรกแล้วเราล้างสะอาดแล้วทำยังไง ต้องจับสองข้างมันเวลาปิดก็ไหมครับ กดมาสองข้างพร้อมๆกันไม่มีหักแน่ ข้อควรระวังอีกนิดนึงเหมือนเราไปล้างบ้านถ้าไม่บ้านเราเองบ้านคนอื่น ก่อนจะล้างทุกครั้งต้องไหมครับ test เครื่องก่อนเปิดเครื่องก่อนทำไมล่ะบางทีไปเจอลูกค้าแบบเขาเรียกเรื่องเยอะ คุณล้างเสร็จแล้วแอร์ฉันยังเย็นอยู่เลยทำไมบานสวิงเมื่อกี้ยังหมุนอยู่แล้วไม่หมุนเพราะนั้นก่อนล้างทุกครั้งให้เช็คเครื่องก่อนว่าตัวหลักๆไอเย็นมาไหมไอเย็นมาไหม
ตอนนี้เป็นไง
บานสวิงใช้ได้ไหม ถ้าไอเย็นไม่มาก็ต้องอธิบายลูกค้าก่อนมันครับมันเย็นน้อยนะผมต้องลองล้างก่อนถ้าล้างแล้วระบบน้ำยามันหายไปก็ต้องไปคิดเพิ่ม ต้องอธิบายเขาก่อนละต้องอธิบายเขาก่อนละ งั้นจุดเน้นก็คือกรงกระรอกต้องระวังมากๆคอยร้อนสังเกตว่าถ้ามองเนี่ยคอยร้อนจะเป็นตัวที่ฉีดง่ายมากเปิดฝาปุ๊บฉีดนอกฉีดในแต่ตัวนี้อุปกรณ์จะเยอะบางยี่ห้อ บานสวิงไม่ได้มีตัวเดียวเขาเรียกมีชั้นนอก ชั้นในก็ทำไมครับ สายได้อีกตรงนั้นจะถอดยากหน่อยใช้เวลาหน่อย บางรุ่น เขาเรียกถาดรับน้ำเวลามีไอเย็นปุ๊บน้ำจะหยดลงถาด แล้วก็ไหลทิ้งไป บางรุ่นถอดได้บางรุ่น ถอดไม่ได้ งั้นถ้าเปรียบเทียบ ถ้าล้างถ้าเป็นแอร์เราจะซื้อแอร์สักตัวหนึ่งควรจะซื้อแบบไหนดีครับ
ถอดได้
ถอดได้เวลาล้างก็ได้หมดจดแต่แบบที่ถอดไม่ได้ล้างได้ไหมได้ ปกติเราล้างชั่วโมงตัวที่ถอดไม่ได้ก็ต้องเป็น3 ชั่วโมงมีวิธีถอดที่จะถอดเปลือกเลย เขาเรียกล้างแบบแขวนคอยปกติล้าง500ถ้าล้างแบบนั้นก็ตัวละพัน แต่แกะออกได้หมดละ แต่ถ้าแนะนำผมไม่อยากให้แกะยิ่งอ่ะต้องดูสภาพแอร์ครับถ้าแอร์เขาเก่ามากเราไปแกะแบบนั้นโอกาส error สูงต้องดูที่สภาพแอร์นะครับต้องดูที่สภาพแอร์ อ่ะงั้นโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ใครสะดวกก็เจอที่นี่ใครไม่สะดวกก็พบกันที่เสาร์หน้ามีข้าวเลี้ยงไหมคุณตุ้ย เฮ้ยคุณตุ้ยเลี้ยงเอง อ่ะงั้นเสาร์หน้าให้ทุกท่านเอาข้าวมาฝากครูด้วย วันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ